สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเพื่อนๆชาวราศีพิจิก ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามช่อง Saruta Payakorn และขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์ทำให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพิจิกเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเป็นมหาอุดนะคะ ในช่วงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม และก็ยังมีดาวดวงเล็กๆนะคะ ที่ยังโคจรอยู่ในมุมที่หนุนส่งดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างดี ก็ส่งผลนะคะให้ในระยะนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นได้ลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ คุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินสินทรัพย์ แล้วก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีกำลังใจที่เข้มแข็งที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่มี แต่ยังไงก็ตามนะคะ ดาวพฤหัสก็ยังโคจรเสียนะคะ อยู่ในภพอริของคุณ ก็แปลว่าจะมีสิ่งที่อาจจะทำให้ชาวราศีพิจิกรู้สึกเหนื่อยใจ ในช่วง สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเรื่องของการหาเงินหารายได้ หลายคนอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก หรืออาจจะต้องเอาเงินที่มีอยู่ไปแก้ปัญหา อาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัว และดาวเสาร์นะคะที่โคจรอยู่ในราศีกุม ก็อาจส่งผลทำให้คุณจะมีความทุกข์ใจ หรือว่ามีความยุ่งยากลำบากใจเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวก็ได้ ยังไงก็ขอให้อดทนรอไปก่อนนะคะ และเมื่อคุณได้ผ่านเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปได้ ชะตาชีวิตของคุณก็จะกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้ง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ในช่วง สี่ เดือนแรกนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่บางคู่นะคะอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันมีปากเสียงกันบ้าง ก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนเมษายน ยังไงก็ให้ระวังคำพูดคำจานะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ จะมีความใจร้อนมากกว่าปกติด้วย ช่วงที่ดาวพฤหัสนะคะยังโคจรอยู่ในราศีเมษภายใต้ภพอริ ก็อาจจะทำให้หลายคนมีความอึดอัดใจเหนื่อยใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองค่าใช้จ่าย คุณอาจจะต้องหาเงินด้วยความยากลำบาก ในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายแล้วก็ส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสนะคะ จะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในภพปัตตนิ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หรือถ้าหากดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม เมื่อดาวพฤหัสนะคะ ได้โคจรย้ายออกจากภพเสีย ก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต หลายคนจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ การหาเงินหารายได้ก็จะกลับมามีสภาพคล่องที่ดีขึ้น เพราะว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป ดาวพฤหัสกำลังจะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ และดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวบุญดวงใหญ่ และเมื่อใดก็ตามที่ดาวบุญดวงใหญ่ได้ย้ายมาเล็งลัคนา ก็ถือว่ากำลังจะให้คุณนะคะ ให้ลาภให้ผลกับชาวราศีพิจิก บุญกุศลที่คุณสร้างทำกำลังจะหนุนส่งนะคะ ให้เจ้าชะตามีชีวิตที่ดีขึ้น อะไรนะคะที่เคยยากลำบากก็จะกลับไปอยู่ในจุดที่ง่ายขึ้น ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะก็หมายถึงสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้น แล้วก็สิ่งที่นับว่าจะโดดเด่นมากๆนะคะสำหรับคุณก็คือในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปก็คือในเรื่องของการเงินการหารายได้ ถือว่าจะเป็นจังหวะที่คุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ใครที่มีภาระหนี้สินก็จะได้หมดหนี้หมดสินกันแล้วนะคะ คนทำธุรกิจคนทำมาค้าขายก็มีโอกาสจะได้ขยับขยายธุรกิจให้ใหญ่โต และเมื่อดาวพฤหัสนะคะ โคจรร่วมกับดาวมฤตยู ก็จะยิ่งหนุนส่งนะคะ ให้คุณกำลังจะเป็นลัคนาราศีที่มีโอกาสจะได้เงินได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน หลายคนมีโอกาสจะได้บ้านได้รถได้สินทรัพย์ และก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีพิจิกก็คือ ในเรื่องของคนรักคู่ครองใครที่ยังโสดอยู่คุณก็มีโอกาสจะได้เจอกับคนดีๆ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ จะเป็นจังหวะที่จะได้ช่วยเหลือนะคะ ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็จะได้ช่วยกันสร้างฐานะให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ชาวราศีพิจิกคะ ในช่วง สี่ เดือนแรกนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตของคุณอาจจะยังต้องพบเจอกับปัญหาและก็อุปสรรค บางทีอาจจะมีความอึดอัดใจนะคะ มีภาระหลายอย่างที่คุณอาจต้องแบกรับเอาไว้ แต่ว่าในที่สุดแล้วนะคะ สิ่งร้ายๆเหล่านี้ก็จะค่อยๆผ่านพ้นไป และคุณก็จะมีสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่ ถึงตอนนั้นนะคะ โอกาสดีๆ โชคดีๆนะคะ ความมั่งคั่งมั่นคงกำลังจะเดินทางมาสู่ตัวคุณแล้วนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีพิจิก ฝากติดตามดวงรายเดือนในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและฝากกดติดตามช่องให้ด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ